ก็น่าเบื่อนะพี่ชายฉันนะรับราชการอยู่ในเมืองนะดูสิสามเดือนแล้ว
ได้ยินเสียงแล้ว
ไม่เคยมาส่งเสียเลยดูสิเงินทองก็ไม่มีมาให้เลยไม่รู้จักหัวลูกหัวน้องเดี๋ยวคอยดูนะ
อ้าว จะแล้ว โอ้โหมีจังงอยด้วย
เฮ้ย โอ้ตายแล้วพี่ตายแล้วนี่อยากจะรู้ว่าพี่เนี่ยมีน้องสาวอยู่หรือเปล่าฮะเป็นพี่ภาษาอะไรฮะปล่อยน้องอยู่บ้านคนเดียวแกไม่กลัวทำไมไม่กลัวพวกขโมยขโจรหรือว่าใครอาจจะมาข่มขืนน้องสาวน้องสาวสวยขนาดนี้อีกอย่างหนึ่งเงินทองก็ไม่เคยส่งเสียเลยนี่ถ้าเกิดฉันอยู่บ้านเนี่ยฉันไม่มีอะไรกินฉันจะเอาอะไรฮะอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
โอ้โห ดีใจมากเลย กลับมานานๆเจอน้อง เอ อ สวัสดีครับ
เธอไม่เธอ
ทีวงทีวีเนี่ยฉันไปฝากอาหมดแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้มึงทำอะไรเนี่ย ไอ้โอ้โห อันนี้มึงเรื่องไวตลอดเลยนะนี่น้องกูนะ
กูกดปุ่ม stop ให้หยุดพูด
ไอ้นี่ก็หยุดจริงๆเนาะ ทำอะไรเนี่ย
ไม่หยุดได้ยังไงล่ะ
แล้ว ไม่ปัดไม่ป้องเลย
จกอยู่อะดิ
มึงนี่ตัวดีเลย
พวกนี้แสงตัดขาทิ้งแล้วมั้งกูเนี่ย
อะไรกันแต่กันแล้ว
มึงตัดกูก็ตัดแล้ววะ
ด่าว่าพี่นี่เป็นพี่ของเองนะ
ครับ
แหมไม่ได้ด่าได้ไงอะแกเคยห่วงฉันบ้างไหมล่ะ
ก็พี่อยู่เมืองเนี่ยมันมีงานทำหลายอย่างพี่ก็เป็นห่วงเหมือนกันแต่ว่ามีเวลากลับมา
ฮะ อ๋อไม่มีเวลาไม่มีเวลาหมายความว่าไงไม่มีเวลาคือว่ามีเวลาแต่ทำงานอย่างเดียวไม่มีเวลามาดูแลน้องนะพ่อกับแม่ก็ตายไปแล้วต้องมีแกนี่แหละคอยดูแลน้องอย่างฉันเนี่ยทำไมแกไม่คอยดูแลฮะว่า
อ๋อนี่นี่คือตัว stop ใช่ไหม
แต่กลับมาก็ดีแล้ว ไอ้นั่นก็ใจร้อน
ใจเย็นก่อนนี่พี่กลับมาเนี่ยจะเอาเงินทองมาให้มากมายเลย
เอาจริงเปล่าเนี่ย
เออแล้วเดี๋ยวซื้อเสื้อผ้ามาให้เพียบเลย
จริงก็เปล่าเนี่ย
แต่ว่าพี่ไม่ได้มาสองคน พี่พาเพื่อนอีกสองคนเนี่ยมาพักบ้านเราก่อน
โอ้ นี่พาเพื่อนมาอีกแล้วเนี่ย
เออเอาไว้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดินทางเข้าเมืองนี่มันมืดค่ำแล้ว
ข้าวปลาอะไรไม่ต้องกินแล้วนะ
ให้เขามาพักกัน ไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวก็เช้าแล้วเนี่ย
โอ้
แล้วตั้งข้าวหรือเปล่า
ไม่มีแล้วกับข้าว โอ้ยไม่ได้ตังค์ล็อกข้าวเข้าหมดหมดแล้ว
ข้าวหมด
หมกมาม่าก็ไม่มี
แล้วไม่ไปซื้อที่ตลาดมาแล้ว
โอ้ยเอาตังค์ไหนไปซื้อฮะตกค่ำเลย
เอางี้ดิไปรับเพื่อนที่เข้ามาก่อนไปเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ครับ
เออไม่เอานะ
เขาอยู่ข้างนอกสองคน
รู้แล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวออกต้อนรับเองเราต้อนรับอย่างดีเลยแหละ
นิสัยไม่เคยเปลี่ยน